จะอ่านช้านิดนึงถ้าตอนแบบกำลังหนีผีอะนะ โอเคเจอห้องละ โอ้ย งั้นเอาซีบิงไปดีกว่า โอเคขอเล่นซีบิงแล้วกันเนาะโอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน ปรับแต่ง perk แป๊บนึง เอาทักษะนี่ถอดก่อนแป๊บนึงแล้วก็ ไม่ยอมแพ้ อันนี้ใช้เป็นตรงนี้แล้วก็ ประตูกระแทกเลยค่ะ พร้อมปะ let's go ขอเล่นพี่ซีบิงแล้วกันพี่แป้ง จริงๆก็อยากเล่นเกมแบบ Fortnite ไงแต่ขอเก็บเงินซื้อการ์ดจอแป๊บนึงนะ ขอเก็บเงินซื้อการ์ดจอแป๊บนึง โอ้ยไม่ชอบเลยด่านเนี้ยคือเสียงตีนมันดังอ่ะเสียงเท้ามันดังอ่ะ เอ๊ะเหมือนจะมีกล่องอยู่แถวๆนู้นนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อีดอกมึงพี่เอกอ้าเอีย ปิดประตูกระแทกหน้าแม่งเลยไปละค่ะ มึงกล่องด้านล่างนี่ก็มีเอาจริงเอียก็คือจำตำแหน่งกล่องไว้ได้ไง อย่าล่นอย่าวิ่งเอาผีมาด้วยนะ โอเคทำภารกิจสำเร็จ โอเคขอยานมาสวดแป๊บนึง อะไรอ่ะ ขอยาสวดแป๊บนึง เสียวชิบหายเลย เสียวทีฮ่าฮ่าฮ่าไงพี่เอกอ่ะ ทำพิธีต่อจ้า โอ๊ยอ้าไปแล้ว ขอโทษค่ะขอโทษค่ะไปแล้วค่ะ ขอโทษค่ะไปแล้วค่ะมันจะมีกล่องทูบแถวๆนี้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็คือเปิดกล่องก็คือแบบการมองเห็นวิสัยทัศน์แย่มากเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย ไอ้ อ้าอย่ามา อย่ามาทางนี้นะคะ อีดอกกูเสี่ยวค่ะ เอาจริงปะคือแบบ เฮ้ยจริงๆ stream 3แพลตฟอร์มก็คือไหวเลยนะ ใจจริงก็คืออยากได้ TikTok ด้วยอีกอันนึง แล้วกล่องด้านล่างนี่คือมันอยู่ไหนอะ แกมีคนขิดแล้วหนึ่ง ก็คือมีคนขิดแล้วหนึ่ง ขออนุญาตไม่ไหวเก็บไม่ไหวแล้วกันเนาะโอเค แกกูว่าน่าจะเจอคนเล่นโอ๊ยเสียงพี่เอกอยู่แถวๆนี้ แกฉันก็กลัวเป็นนะ ฉันก็กลัวเป็นไหม สวดหน่อสวดต่อก่อนแป๊บนึง ผู้คุมอยู่นู่นอ้ายค้าง นู่นผู้คุมอยู่นู่น โอเค ว้าย พี่เอกน่าจะมาแล้วไปละค่ะ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงเขาไปก่อน แกคือไม่มีใครสวดเลยเหรอ อีดอกกูสวดคนเดียวสินะตอนเนี้ย ไม่อยากขึ้นนั่นบนเลยคือเสียงเปียโนดังมากก็จริง ขออนุญาตเก็บวิญญาณก่อน โอเควิญญาณไปละ สวดที่ลงแจ้ง ก็คือชุบแบบที่ลงแจ้งเลยค่ะ เร็ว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 อีดอกเร็ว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  ไปค่ะกระเทยหนีค่ะอีดอก หนีค่ะ ตรงนี้ก็คือยังไม่มีทูบใช่ไหม วางทูบก่อนวางทูบก่อนวางทูบก่อน โอเค ปลอดภัยแหละ ขอสวดก่อนเอาจริงอ้าว คือกูเพิ่งชุบก็คือเจ็บกันอีกแล้วอะไรนี้ โอเค โอ๊ย มึงกูเพิ่งชุบเมื่อกี้ อะไรเนี่ย เนี่ยมันจะมีกล่องทำพิธีอยู่แถวไหนว้ายต่อหน้าต่อตากูไปละค่ะ อย่านะแล้วอีนี่โดดเล่นทำไมเนี่ย รักษาให้ไม่ได้ค่ะ อีดอก อีดอกตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไปนิดนึงไหวแล้วค่ะ อ่ะกูขอน้ำมนต์สองอันเลยไหม อ่ะขอพุ่มพวงดวงใจหน่อยลูกปัด เดี๋ยว แล้วเดินตามกูมาทำไมเนี่ยหญิง ก็ไปที่อื่นสิ อ้าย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  อ้าย ไปแล้วค่ะอ้าย โอ้ย อีดอก โอ้ย อีดอกกูว่าขิดแน่เลยไม่รอดละเกมเนี้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอีดอกหนีค่ะ ขอน้ำมนต์หน่อยอ่ะเก็บน้ำมนต์ไม่ได้ประตูไม่มีให้เล่นเลย อีไม่มีที่ไหนกูเล่นเลย โอ้ย โอเคขิดแล้ว ขิดแล้วไม่รอดแล้ว แกคิดว่าฉันจะได้เกิดไหม โอ้ ไม่มีใครช่วยทำพิธีสักคน หรือเขาก็ช่วยวะหรือเขาทำพิธีไม่เป็นหรือเปล่า อันนี้ก็คือยังลนเลยลนเองแบบลนแบบลนเอามือไปกดใส่คิวบ้างกดใส่ให้มันให้กด E แล้วไปกดใส่ Q มีดิ disconnect ไปแล้วว่าหนึ่งคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนีค่ะลูกหนีแล้วเออโอ้ยโดนกรีดใส่หูแล้วมึงไม่รอดเออ เอ้ยกระแทกใส่หน้ากระแทกใส่หน้าตู้โอ้ยขิดแล้วมึง โอ้ยโอ้ยกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว หายาหน่อย หายาก่อนหายาก่อน มันฟังอ่ะพี่เอกได้ยินเสียงแล้ว โอ้ยอ้ายวิ่งดิ อ๋อวิญญาณอยู่ไหนวิญญาณอยู่ไหนนี่นี่นี่ เดี๋ยวก่อนขอหาที่สวดก่อนแป๊บนึง มันจะมีที่สวดอยู่แถวๆนี้ นู่นนู่นที่สวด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 อยู่ สวดแป๊บนึงอ้ายอย่ามาทางนี้ อย่ามาทางนี้อี เออไปไปไปกันหญิงวิ่งวิ่งวิ่งค่ะ ขอไม้หวายหน่อยขอไม้หวายหน่อยเออ ขอยาสดมันเปิดเปิดเปิดขอยาหน่อย โอ้โหก็จะสวดขึ้น โอ้โหได้เข็มฉีดยา เลิศมาก โอเคโอเคโอเคสวดก่อนสวดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวพี่เอกน่าจะฟังแล้วน่าจะรู้ว่าอยู่ที่นี่ โอเค โอ้ยขีดไปแล้ว โอ้ยเมาส์ค้าง แก อีเหี้ยไปแล้วค่ะ น่าจะมาละน่าจะมาละพี่เอกน่าจะมาละ นั่นไงกูเจอแท่งทำพิธีแล้วเดี๋ยวจำไว้ว่าแบบนี้อยู่แท่งที่แท่งทำพิธีอยู่ด้านบน ขอเปิดกล่องหน่อยขอยาขอยาขอยา ไอ้
น้ำหนักมันเข้าไป
อีดอกอีเอาวิ่งวิ่งสิวิ่งสิ โอ้ย โอ้โหโดนหักมือแล้วหนึ่ง โอเคน่าจะไม่รอดละ ไม่ไม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเวลาเขาไปสตรีมแต่เพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่